สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC สวัสดีครับ
เป็นปอบบ่
เป็นหยัง
เป็นปอบบ่
เป็นหยังมันเป็นปอบ
สวัสดีพ่อบี้ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ปีนี้บ่เสียปีแล้วล่ะ
พุ่นพระเอก พระเอกวัดเป็นปอบ
มีนี่ล่ะตั้งแต่เกิดมานี่สามตัวตรงสามตัวโต๊ด
โอ้ พระเอกวัดไหม เป็นปอบ ให้แลบลิ้นมึงดู โอ้ คนแบบนี้น่าจะถืกลอตเตอรี่นี่
คือเขาเนี่ย เออเลย
เอาไปแล้ว สวัสดีพ่อเอกครับ
ครับสวัสดี
เฮ้ย หน้าใสเมืองตองเนาะ
ออกมาข้างนั้น มาบ่ได้เลย เออแล่นออก
ออกมาเลยนะ
โอ้ย แคบแฮง
นั่นแหละ
เกือบเลี้ยวบ่ได้
บนเป็นทรายแต่ข้างล่างเป็นดินเหนียว
ใช่ แต่ว่าไอ้ฝนมันตกก่อนหน้านั้นน่ะ ประมาณ 3-4 วันที่แล้ว ใช่ 2-3 มื้อที่แล้วฝนตก
จ้า
คุณเป็นหยังกันเนาะเนี่ย พ่อคำม่วน
เอา ผู้ใดคือเฮ็ดเป็นตาซ่างแท้ พี่เก๋สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อคำม่วน ลูกสาวสวัสดีพ่อคำม่วนน่ะ
โอ้ยเนาะ ไปไสบัดนี้
เอาเปลี่ยนชุดไปขึ้นเซ็กซ่า
เต้
ไปพ่อ ไปพ่อ ไปพ่อ
ใส่ชุดกัน
ไปไหม
ไปอยู่แล้ว
ไม่ไปได้ไง พรุ่งนี้ต้องกลับกรุงเทพคืนนี้เลย
เอาแม่มาแล้ว แม่สวัสดีค่ะ พ่อโดนเลยจ้ะ
แม่เอานี่มาให้
แม่เป็นยังไง
อันนี้หัวปลีทอด
อุ้ย
หัวปลีทอดร้อนๆ ลูก อันนี้ก็เป็นมันเบอรี่
พูดนะ โอ้ย สะออนเด้
แม่
อ่า
แม่ถ่ายรูป
ได้ครับ
เซ็นให้พ่อ
ได้ครับ ให้พี่หมอนอิงถ่ายให้ โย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  เอา
เนี่ยที่ให้เซ็นตังค์ให้พ่อ
ไปเปิด
เด็กแรกเนาะ
เท่ว่าสุดเลย โยโย่
มันต้องใส่รองเท้าพร้อมเด็กแรป เออ ใส่เสื้อโอเวอร์ไซส์มันก็เป็นตาฮักอีกแบบหนึ่งตัว
เสื้อใหญ่ๆ ใช่ไหม
พอดีแบบนี้แหละ เขาเรียกว่าโอเวอร์ไซส์ โอเวอร์ไซส์เป็นสไตล์ มันก็แนวฮิปฮอปไง ใส่แบบนี้แหละ เป็นสไตล์วัยรุ่นฮิปฮอปยุคใหม่ครับ
ปากกาที่ใส่
พี่หมอนมีปากกาไหมในกระเป๋าเรา อ๋อ
หนูบ่ซื้อ แต่ว่าถ้วยถือก็ดีใจแล้ว
กระเป๋าแม่ ข้างหน้าเลยลูก
อ่า โอ้คลิปลิงก์เลยนะ ยอมให้เซ็นเลยนะ
กระเป๋าใบในอีก
โอ้ใบในอีกโอ้ คนน่ะ กระเป๋าหลุยส์วิกตองครับยอมให้เซ็นเลยครับ
ป๊าด
ขอบคุณหลายๆแล้ว
ไอเซ็นกระเป๋า
เฮ็ดตังค์ให้เพิ่นเด้อ
แบรนด์เลยติจ้ะ
อ่า
นี่แหละก็นี่แหละ
แบรนด์หลุยส์วิกตองนะ
อืม
อุ้ยกินกูจ้ะ
อืม
ตั้งแต่กินกูต้ามารู้สึกดีเลยเพราะว่า
ถือเลข
จากตาเรืองๆขาวพร้อมแล้วถึงเรียกพร้อม
กินกูจ้ะ
เดี๋ยว ถ้าบ่ชงให้บ่ได้กินเด้อ
โอ้ยนี่บาริสตา
กุสตา
อันนี้ให้พ่อนุนกับ พ่อโจเด้อ
ครับ
มันเบอรี่
ฮะ
ครับอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เอา ไปเต้นก่อนพ่อมีหยังสิเซอร์ไพรส์
ขอบคุณค่ะพ่อ
ไปเต้นก่อน <laughs> นี่จะขึ้นเวทีก่อน เสียแบบไหน สวัสดีครับ โอ้ครูขวัญตัวนี้ พี่หมอน ถ่ายรูปหน่อย มามาเดี๋ยวถือให้ก่อนล่ะ
เดี๋ยวให้เขาถ่ายก่อนนี้ก่อน ถ่ายก่อน
เรียบร้อยจ้า
ครับโอ้ตา มาเจอตัวครั้งแรกว่าตานี่ อ่ะถ่ายอ่ะ หนึ่งสองสาม
เรียบร้อยจ้า แล้วพ่อกันไหน
ค่ะ
ถึงแล้ว ถึงแล้ว
จะได้เฮ็ดหยังคือบ่ซื้อ
บอกไม่ครับ
เอา ขอโทษเถอะเขาบอก
อย่าว่า
เอา เซอร์ไพรส์
อะไรแล้ว
อุ้งยิง พ่อบี้เนี่ย
ยังพ่อ
เอา มีมาเซอร์ไพรส์จากแม่ฮัก รัตนบุรี
ผู้นี่เป็น
ฝากให้หลาเพราะเพิ่นบน โอมอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพียง ให้เจอลูกชายเพิ่นได้เจอลูกชายแล้ว ภายใน1วัน บ่อยากเชื่อเพิ่นว่า ให้มาไล่อีหลาละเฮ็ดมาไล่เด้อ แม่ฮัก1,000แม่ฮักรัตนบุรี
แม่ฮักรัตนะ
แม่ฮักรัตนะ
1,000นะ
1,000 บาท
ครับ เพิ่นท่องคาถาอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งแล้วเจอลูกชายเพิ่น
ชุดใหม่มาหรือยัง
ฟังไปเพลง
ชุดใหม่มาหรือยัง ไม่มาหรอ
ลองม้วนเฮ็ดหน้า
ปรากฏมาแล้ว3ชุดเหลืออีก2ชุด หนูซักแล้วพี่แอนจี้
โอ้ยยังขาดอีกเรียกกระเป๋าเนี่ย
ปีไก่
ซักจริง
หนูซักเมื่อไหร่
อีหลาแต่งตัวงามบ่มื้อนี้พี่น้อง แนวฮิปฮอป ใส่เสื้อ oversize เลย
รอบนึงเราบนลูก
หนูซัก3วันที่แล้ว
แม่รอบหรือเปล่า แม่ครบรอบ
มันครบรอบแล้วบอก
ครบรอบตั้งไหนเดือนหนึงซักเดือนหนึงบ่เลยครบ
โอ้ย เบาไป
แกสกันแก
พอเด้
ค่ะ
พอเด้
ค่ะ
ที่เขาละบอ
สวัสดีค่ะ
หน้าใสๆคือคนถือเลขดีว่ะ
เอาพ่ออยู่ได้ไหมครับ ฮิปฮอปครับช่วงนี้ครับและที่นี่ฝากพี่น้องสามีนะครับ
อยู่ในเต็นท์จ้า เอาครับ ซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อพี่น้องเด้อวันที่2ถึง10ครับ บัตรเหมาเหมาเลยโปร9วัน 999 บาทครับ ก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้สำหรับสักก่อนครับพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ